3 4
วันนี้นะครับ
5
ฝึกนะครับคุณพ่อฝึก
6
โยกตัวนิดๆนะครับยกแขนยกขา
7 8 10 9 โอ้ตะมุงตุแต่โอ้เริ่มไปยัง
นี่ครับ ลูก มีคนดูเบื้องหลังครับคนอยู่เบื้องหลัง
10 7
<laughs> คนให้กำลังใจอยู่ข้างหลังครับ
เย้ เอ้ยอ่ะ
นี่ครับคุณพ่อก็พยายามอยู่พี่น้อง วันนี้ฝนตกด้วยครับชุ่มฉ่ำนะคุณพ่อก็ พอมีแรงพอได้ขยับแข้งขยับขา ขยับทุกวันครับพี่น้อง
1 2
นี่ครับ
3
เราต้องอาศัยความขยันของลูกๆด้วยเลยครับช่วยกันกายภาพเลยครับมีเวลาจำกัดพี่น้อง
4 5
เราก็ดีใจครับเพราะว่า
6
อาการคุณพ่อก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
7 8
ดูคนข้างหลังครับ ลุ้นแต่พ่อจนไม่รู้จะจับเจ็บจากป่วยแล้ว
9ต่อไป
<laughs> กำลังใจพี่น้องจากครอบครัวครับ ทั้งลูกแล้วก็ทั้ง พี่น้องทั้งแม่ทั้งเมียอันเป็นที่รัก อันนี้78นะครับอันนี้83ครับ เอาเลยครับโอ้7กับ8มาหรือเปล่างวดนี้ พี่น้องอันนี้เป็นการอัปเดตครับอาการของคุณพ่อนะครับ
อ่ะเยี่ยมไหม
ก็ อย่างละนิดอย่างละหน่อยพี่น้องช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับ
เดี๋ยว
นี่ครับได้ยินเสียงฝนไหมพี่น้องช่วงเย็นนะครับฝนตกหนักเลยครับวันนี้ ประมาณนี้พี่น้องหน่อยก็เป็นข้าวเป็นยาแล้วก็พักผ่อนครับ นี่พี่น้องครับ ฝนตกหนักด้วยครับวันนี้ฝนตกหนักนะครับเป็นบรรยากาศช่วงเย็นประมาณเกือบ5 โมงเย็นแล้วครับ ก็อัปเดตอาการคุณพ่อให้ FC ได้เห็นได้ทราบกันนะครับแต่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็พยายามนะพยายามพี่น้อง ทั้งคนเฝ้าคนดูแลพยายามทั้งตัวพ่อเองนะครับก็ สู้ๆครับพี่น้องสู้ๆอ่ะแค่นี้ก่อนครับผม